ครับสวัสดีครับผมบีทนายสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์โคราชนะครับดูสิตสวนโคราชสู่นะครับเรามาดูวัวแดงนะครับก็ ปกติวัวทั่วไปนั้นก็ที่เกษตรกรเลี้ยงนั้นไม่ใช่แบบนี้นะครับก็จะเป็นวัวพันธุ์นะครับ แต่อันนี้พันธุ์เหมือนกันนะครับ ก็มาดูว่าเป็นพันธุ์อะไรมั่งครับ วัวแดงแต่บางตัวก็ไม่แดงนะครับ ดูจากลักษณะแล้วตัวผู้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่นะครับแล้วส่วนตัวเมียก็น่าจะเป็นตัวแบบประมาณ ประมาณนี้ครับตัวเมีย แล้วก็ การเลี้ยงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางสวนสัตว์เขาเลี้ยง ให้เป็นหญ้าหรือว่าให้เป็นอะไรยังไงนะครับบังเอิญ ก็ไม่เคยรู้เหมือนกันครับว่าวัวแบบนี้เขาเลี้ยงกันยังไงแล้วก็ เอ่อเลี้ยงเพื่อ อะไรนะครับแต่ในที่นี้เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวมาชมนะครับแต่ถ้าชาวบ้าน ไม่ผมว่าน่าจะไม่มีครับเลี้ยงวัวแบบนี้ หรือว่าอาจจะมีตามพื้นที่บางพื้นที่ที่ผมไม่เคยเห็นหรือเปล่า โอเคครับก็ให้มาเห็นนะครับตอนนี้ นอกจากวัวงงแล้วผมเองก็งงเหมือนกันนะครับต่างคนต่างมองกันนะว่าอะไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ให้มาชมวัวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ